อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ อรัญญประเทศนะครับ จังหวัดสระแก้วตอนนี้ผมก็ จะทำการ เตรียมรถก่อนออกเดินทางครับ ตอนนี้ก็ จะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็ ทำการเตรียมรถนะครับตอนนี้รถรีวิวรถผมก็ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับ มีแค่ กล่อง ใส่ของใส่อะไรครับหลังก็เป็นแหลก นี่ครับแหลกใส่ท้าย นะครับก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็มี ไอ้ ชิวหน้าครับ บังลม แต่สมีตัวนี้ก็ดีครับขี่ไม่เหนื่อยครับเพราะว่า มันจะบังลมให้เราครับลมจะไม่ไปตีหน้าเราเต็มๆแค่นี้นะครับน็อตรถผม นี่ก็เป็น น็อตทองไล่น็อตทองนะครับ ทั้งคันนะครับไล่น็อตทองเกือบทั้งคันจุดสี เออ ก่อนออกเดินทางแล้วเช็คน้ำมันเครื่อง นะครับ โซ่สเตอร์ เช็คโซ่สเตอร์ความตึงโซ่สเตอร์นะครับ นี่ผมใช้สเตอร์สิบสี่ สามสิบสี่นะครับเพื่อที่ไหลไป ขี่ได้ยาวๆครับ ก็จะมียางหลายสิบล้อครับเบอร์สิบ เบอร์ สองจุดเจ็ดห้า นะครับขอบสิบเจ็ด แข็งดีครับเหมาะกับการขี่ทางไกลครับหนาๆเลย หนาเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ มีไฟ แอล อี ดี หนึ่งคู่ครับไฟตาแมว สว่างมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในการเดินทาง บรรยากาศยามเช้า กำลังเย็นสบายเลยครับ ครับเดี๋ยวไปดูตอนเดินทางกันครับ